โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา กิน ส้มแป้นนะครับ ทุกคนอืมส้มแป้นนะครับ พอดีว่าไม่มีคอนเทนต์ลงนะครับ ก็เลยมากินส้มแป้นนะครับนี่นะครับ แต่แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่านี่นะครับ แต่ แต่ว่ากินไม่หมดหรอกครับทุกคน นี่ครับ นะครับนี่ครับคอนเทนต์วันนี้ก็คือ จะมากินส้มแป้นนะครับนี่ครับ มาเริ่มกินกันเลยครับที่ถุงขยะนะครับ มาเริ่มกินกันเลยครับตรงนี้ นี่ครับ อืม กินแล้วนะครับ เยอะนะครับโอเคครับ โอเคครับโอเคมาแล้วมาแล้ว เลยครับ ไหนนะครับทุกคนวันนี้กิน คอนเทนต์นะครับวันนี้กินนี่คือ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 คอนเทนต์ของผมนะครับส้มแป้นนะครับ อ่ะเริ่มกินกันเลยครับอืม อืม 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 คอนเทนต์ในวันนี้ครับ <laughs> คอนเทนต์กินส้มแป้นนะครับสุดยอดไปเลยครับทุกคน เห็นไหม อืม จะมีเสียงสักหน่อยนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับจะมีเสียงสักหน่อยครับ อืมครับ ครับ อืม บอกเลยนะครับ โอเคนะครับแก้นะครับปอกเปลือกนะครับปอกเปลือกครับ นี่ครับปอกเปลือกให้หมดเลยนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยนะครับจัดท่าตรงนี้ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันบอดีมันบอดี บอได้นะครับ โอเคครับ อ่าทุกคนมา อืม ใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรครับคอมเมนต์คอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปนี้นะครับใครอยากให้ผม ทำคอนเทนต์อะไรครับคอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวต่อเดี๋ยวนะครับผมจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับ ต่อเดี๋ยวนะครับผมจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับ ชื่อช่องว่า ช่องอะไรวะ ชื่อช่องว่านนกุกกี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ถูกแล้วนะครับนนกุกกี้อัพ ติ๊กต็อกไม่ใช่นนชื่อช่องว่านนกุกกี้ อัพไปเรื่อยนะครับอัพคลิปไปเรื่อยนะครับทุกคนเออชื่อช่องนั้นนนกุกกี้อัพคลิปไปเรื่อยนะครับโอเคครับผมจะตั้งชื่อช่องแบบนั้นนะครับ ฝาก ฝากติดตามด้วยครับฝากติดตามผมให้ถึง ถึงนะสองร้อยหรือว่าห้าร้อยหรือว่าพันหนึ่งไปเลยนะครับสูงสุดก็คือพันหนึ่งไปเลยนะครับ ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบขอบคุณคนที่ติดตามผมนะครับ ครบหนึ่งร้อยเหลือนะครับหนึ่งร้อยเหลือเหลือนะครับหนึ่งร้อยเหลือผู้ติดตามนะครับ ฝากติดตามเยอะๆนะครับให้ครบหนึ่งพันไลค์หรือว่าห้าร้อยไลค์ก็ไม่ใช่ ให้ครบผู้ติดตามนะครับ ห้าห้าห้าร้อยคนหรือว่าหนึ่งพันคนก็ได้นะ อืม อืม นะครับ อืม ขอโทษด้วยนะครับ จะมีเสียงเพลงสักหน่อยนะครับ ใครอยากให้ผมทำผมขอย้ำอีกทีนะครับ ใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรครับ คอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับ นะครับ ผมจะลงให้นะครับ ผมจะทำให้นะครับ คอนเทนต์นะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าผมคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกนะครับ ผมก็จะลงคลิป TikTok นะครับ ผมทำเองนะครับ ผม ผมทำเองนะครับ TikTok นะครับ ถ้าผมคิด <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าผมคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกนะครับ ผมจะลงคลิป TikTok ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะคิดคอนเทนต์ออกนะครับทุกคน <laughs> ขอโทษเลยนะครับที่ผมลงสาวแต่คลิป TikTok ครับ ผมก็ไม่ค่อยคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับ สมองไม่ค่อยดีนะครับ อืมผมว่าตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่าคนอื่นนะแค่ อืม โอเคนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ ฝากกดฝากกดไลค์ให้ถึง เออตามใจคนดูก็แล้วกันนะครับ มีกดไลค์เท่าไหร่นะครับ ฝากฝากทุกคนติดตามให้ถึง ห้าร้อย ผู้ติดตาม หรือว่า พัน ผู้ติดตามเลยนะครับ อย่างต่ำก็คือ อย่างต่ำก็คือ สองร้อย กลางนะครับ คือ ห้าร้อย เต็มเลยนะครับ ก็คือ พัน ผู้ติดตามนะครับ ฝากด้วยนะครับ แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับให้ครบ พัน ไลค์นะครับ หรือว่า ห้าร้อย ห้าร้อยไม่ใช่ พัน ไลค์ผมจบพูดผิดนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมเดี๋ยวนะครับทุกคนเนี่ยนะฝาก ฝากกดติดตาม ฝากกด ฝากกดติดตามให้ผมถึง ห้า ห้าพันผู้ติดตาม ไม่ใช่นะครับหนึ่งห้าร้อยผู้ติดตามหรือว่าหนึ่งพันผู้ติดตามก็ได้นะครับหรือว่าสองหรือว่าสองร้อยผู้ติดตามก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ Thank you, see you again.